สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ มาต่อกับการแยกตัวประกอบของพหุนามในตอนที่ 3 ได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นการแยกตัวประกอบเนี่ยของพหุนาม ที่อยู่ในรูปของแบบนี้นะคะ ก็คือ ax กำลัง2บวก bx บวก c เหมือนกับตอนที่ 2 เลยนะคะ เราจะใช้วิธีกับเดียวกันกับตอนที่ 2 เลย แต่ว่าเราจะเพิ่มนะคะ เราจะเพิ่มเงื่อนไขก็คือว่าปกตินะ a ต้องห้ามเป็น 0 และทีเนี้ยคือ a น่ะ ห้ามเป็น 1 ด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นโจทย์ที่เป็น 2x กำลัง2ลบ 2x ลบ4แบบนี้ค่ะ ในกรณีนี้นะคะ หน้า x กำลัง2ตรงนี้ก็คือ a เนี่ยมันอะไรคะ มันไม่ได้เท่ากับ 1 เหมือนเดิม มันเป็นตัวเลข 2 นั่นเองนะคะ วิธีนี้ก็จะเหมือนกับวิธีกับ แบบที่ 2 เลย แต่ว่าก็จะมีความยากและก็ซับซ้อนขึ้นมานิดนึงนะคะ มันต้องอาศัยการทดลองตัวเลขซ้ำๆนะคะ ก็ ไปดูวิธีการแยกตัวประกอบในวิธีการนี้ได้เลยค่ะทุกคน
ข้อที่ 1 นี่นะคะ 2x ยกกำลัง2ลบ 2x ลบ4นะคะ สิ่งแรกที่ทุกคนต้องดูนั่นก็คือการ ดึงตัวร่วมก่อนนะคะ ไปดูตัวเลขก่อน 2 2 4 นะคะ จะเห็นว่าเลข 2 เลข 2 เลข 4 หรมของ 2 2 4 เนี่ยก็คือ 2 ค่ะ ก็คือตัวที่หารทั้ง 3 ตัวนี้ลงตัวเลยนั่นก็คือเลข 2 นะคะ ดังนั้นเราดึง 2 ออกมาก่อนค่ะ โอเคเนาะ ดึง 2 ออกมาก่อนก็จะเหลือ x กำลัง2ลบ x ลบ2นะคะ นี่ก็จะเป็น 2x กำลัง2ลบ 2x แล้วก็ลบ4นะคะ กระจายเข้าไปได้เลย ทีนี้พอเราดึง 2 ออกมาแล้ว เราสามารถแยกตัวประกอบ วงเล็บนี้ได้เลย นะคะ ทีนี้ก็จะเห็นว่าตัวแปรหน้า x กำลัง2เป็น 1 ใช่ไหมล่ะ เราก็ใส่ x กับ x แบบนี้ไว้เลย ทีนี้เรามาเช็คดูซิว่าอะไรนะที่คูณกันได้ลบ2ค่ะ แล้วก็บวกกันได้ลบ1นั่นก็คือลบ2กับบวกกันได้ลบ1นะคะ ก็จะมีลบ2กับ1ใช่ไหม ก็คูณกันลบ2กับ1แต่บวกกันก็ได้ลบ1ดังนั้นเราก็สามารถเติมได้เลยค่ะ ก็เป็นลบ2กับบวก1แบบนี้ก็ลองสุ่มทายตัวเลขลงไปเนาะ อันนี้ข้อ1ผ่านไป ต่อไปค่ะ ไปดูข้อที่2ได้เลย ข้อที่2เหมือนเดิมนะคะ ไปเช็คก่อนว่ามีตัวที่หารทั้ง3ตัวนี้ลงตัวไหม2แล้วก็6แล้วก็4นะคะ จะเห็นว่าเป็นเลขคู่เหมือนเดิม เลขคู่หมดเลย ดังนั้นดึง2ออกมาเลยค่ะ ดึง2ออกมาเลย2หารได้นะคะ ทีนี้ก็ปิดวงเล็บไว้ ทีนี้พจน์แรกนะคะ ดึง2ออกไปแล้วก็เหลือ a กำลัง2บวกกับ พจน์ที่2นะคะ ดึง2ออกไปแล้วก็เหลือ 3a นะคะบวกกับ พจน์ที่4พจน์ที่3นะคะดึง2มาแล้วก็เหลือแค่2นะคะทีนี้ก็แยกตัวประกอบนะคะแยกตัวประกอบของวงเล็บนี้ หน้า a กำลัง2นะคะคือเลข1ดังนั้นเราใส่วงเล็บไว้เลยค่ะ2วงแบบนี้ค่ะ ตัวแปร a เขียนไว้ นะคะทีนี้ก็เช็คดูนะคะว่าอะไรที่คูณกันได้2แล้วก็บวกกันได้3คูณกันได้2แล้วบวกกันได้3มันก็มีเลข1กับเลข2ใช่ไหมก็1คูณ2ก็เป็น2บวกกันก็ได้3ดังนั้นเราก็สามารถเติมได้เลยค่ะบวก1กับบวก2เรียบร้อยแล้วสำหรับข้อที่2นะคะทีนี้ต่อไปนะคะไปดูข้อที่3ค่ะ ข้อที่3เหมือนเดิมนะคะไปเช็คค่ะมีตัวที่หาร3ตัวนี้ลงตัวไหม3 6และก็9จะเห็นว่าแม่3นะคะหารได้ นะคะดังนั้นเราดึง3ออกมาเลยค่ะแล้วก็ปิดไว้เลยทีนี้ไปดูพจน์แรกพจน์แรกดึง3ออกไปแล้วนะคะเหลือ x กำลัง2ค่ะ ต่อไปพจน์ที่2ดึง3ออกไปแล้วนะคะก็เหลือ 2x ค่ะก็เป็นลบ 2x ต่อไปพจน์ที่3ดึง3ออกไปแล้วก็เหลือลบ3นะคะก็ทีนี้ก็แยกตัวประกอบในส่วนนี้นะคะไปดูหน้า x กำลัง2ก่อนเป็นเลขสัมประสิทธิ์เป็น1นะคะก็ใส่วงเล็บไว้เลย ตัวแปร x ติดไว้เลยค่ะ ทีนี้มาเช็คดูนะคะว่าอะไรที่คูณกันได้ลบ3บ้างเอ่ยแล้วก็ดูนะคะก็มี1กับ3คูณกันได้3แต่ว่าถ้าต้องการคูณให้ลบ3ก็ตัวใดตัวหนึ่งเป็นลบนะคะทีนี้มาเช็คดูว่า2ตัวนี้มันรวมกันได้ลบ2ไหม1บวกกับลบ3ก็ได้ลบ2นะคะดังนั้นเราก็เติมลงเลยค่ะก็เป็น บวก1กับลบ3จบแล้วนะคะนี่สำหรับข้อ1ข้อ2ข้อ3ต่อไปค่ะไปดูข้อที่4 5 6ได้เลย ทีนี้ไปดูข้อที่4นะคะข้อที่4จะเห็นว่าอันนี้6อันนี้เลข1อันนี้เลขที่12ไม่มีตัวที่หาร3ตัวนี้ได้ลงตัวนะคะนอกจากเลข1ดังนั้นเราก็ต้องมาแยกตัวประกอบทีนี้ปัญหาก็คือ พอเราแยกตัวประกอบเลยเรามาดูตัวที่ สัมประสิทธิ์อยู่ที่กำลังสองก็คือเลข6นะคะเลข6เราต้องหา ตัวหน้า2ตัวนี้คูณกันให้มันได้ 6y ยกกำลังสองมันก็จะมีหลายกรณีนะคะคูณกันได้ 6y ยกกำลังสองก็จะมีหลายกรณีก็คือมี 2y กับมี 3y แบบนี้ก็ได้ 6y ยกกำลังสองนะคะเราก็ลองเติมเลยหรือว่าเป็น y ตัวเดียวกับ 6y แบบนี้นะคะ1กับ6อันนี้1อันนี้6ทีนี้ครูลองเลือกใช้อันแรกนะคะก็คือ 2y กับ 3y ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่อาจจะใช้ที่2ก่อนก็ได้นะก็จะทำไปพร้อมๆกับพวกเราเลย เนาะทีนี้ ผลแรกได้แล้วก็คือ 6y กำลังสองนะคะต่อไปนะคะไปดูพจน์หลังตรงนี้ นั่นก็คือลบ12อะไรนะคะที่คูณกันได้ลบ12บ้างเราก็ไล่เลยตั้งแต่1กับ12ใช่ไหมแต่ว่าให้มันเป็นลบ12ครูก็อาจจะใส่ลบตรงนี้ ต่อไปก็เป็น2กับอะไรคะ2กับลบ6ใช่ไหมคะต่อไปก็3กับลบ4หมดละ4กับลบ3ก็สลับกันทีนี้ เครื่องหมายเนี่ยสามารถตรงฝั่งนี้เป็นลบก็ได้อันนี้เป็นบวกก็ได้สลับกันนะคะ ทีนี้ครูลองขอใช้3กับลบ4แล้วกันเนาะเอาตัวเลขที่มัน ก้ำกึ่งก็บวก3กับลบ4แบบนี้ลองดูทีนี้พอเราทำแบบนี้แล้วเราก็มาเช็คพจน์กลางนะคะเช็คพจน์กลางนี่คือปัญหานะคะเช็คพจน์กลางให้มันรวมกันแล้วให้มันได้ลบ y นะคะให้รวมกันแล้วได้ลบ y อันเนี้ยเช็คพจน์กลางก็คือเอาใกล้คูณใกล้ก็เป็น 9y ส่วนตรงนี้ก็เอาไกลคูณไกลก็คือลบ 8y จะเห็นว่า 9y นะคะบวกกับลบ 8y จะเท่ากับ y เฉยๆนะคะแต่ว่าพจน์กลางของเรามันต้องเป็นลบ y ดังนั้นครูสลับกัน นะ ครูเอาตรงนี้เป็นลบและอันนี้เป็นบวกนะคะครูเอาอันนี้เป็นลบและอันนี้เป็นบวกนี่สลับกันแบบนี้ ทีนี้ก็ลองเช็คใหม่จะได้ว่า อันนี้เช็คได้เป็นลบ 9y ใกล้คูณใกล้ใกล้คูณใกล้อันนี้ก็ 8y รวมกันนะคะลบ 9y บวกกับ 8y ก็ได้เป็นลบ y ดังนั้นอันนี้ถูกต้องค่ะเราก็ตอบได้เลย นี่ ตอบเนาะก็ตอบแล้วต่อไปค่ะเราก็ไปดูข้อที่5ได้เลย ย้ายไปทีนี้ข้อที่5นะคะเหมือนเดิมนะคะเราก็ดูก่อนว่ามันมีตัวร่วมไหมมันเริ่มไม่มีละเราก็ ใส่เลย นี่ครูก็ใส่วงเล็บไว้เลย2วงแบบนี้ ทีนี้สิ่งแรกก็คือไปดูพจน์หน้าก่อน อะไรที่คูณกันได้แยกเป็น2อันนี่ตรงนี้กับตรงนี้คูณกันให้มันได้ 9y ยกกำลัง2นะคะอะไรที่คูณกันได้9ก็คือมี y ตัวหนึ่งกับ 9y ใช่ไหมแล้วก็มี 3y กับ 3y มี2กรณีนะคะครูขอเลือกใช้อันนี้แล้วกัน 3y กับ 3y อ่ะ 3y กับ 3y อ่ะลบตรงนี้ออกก่อนเนาะ ทีนี้ ไปดูว่า ต่อไปไปดูว่าอะไรนะคะที่คูณกันได้บวก1บ้างนะคะอะไรที่คูณกันได้บวก1บ้างแล้วก็เช็คดูนะคะ ก็จะมี1กับ1นี่แหละนะคะแต่ว่าบวกกันนะคะต้องเป็นเท่าไหร่นี่ พจน์กลางมันต้องเป็นบวกกันได้ลบ6นะคะพอเรามาใส่ตรงนี้มันต้องได้ลบ6ดังนั้นมันมีลบ1กับ1กับลบ1กับลบ1นะคะ ก็เลือกใช้ลบกับลบนี่ ก็เป็น อันนี้กูเติมลบ1กับลบ1ทีนี้เราก็มาเช็คนะคะเราก็มาเช็คพจน์ที่อยู่กลาง นี่ก็คือลบ 6y นะคะโดยเช็คใกล้คูณใกล้นะคะไกลคูณไกลอันนี้ใกล้คูณใกล้ลบ1คูณกับ 3y ก็เป็นลบ 3y 3y คูณกับลบ1ตรงนี้ก็เป็นลบ 3y ทีนี้รวมกัน2ตัวลบ3คูณกับลบ3ก็ได้เป็นลบ6ดังนั้นอันนี้ก็ถูกต้องค่ะนี่ถูกต้องแล้ว เนาะ ต่อไปนะคะไปดูข้อที่6ได้เลยค่ะ ข้อที่6มาก็ใส่วงเล็บไว้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ เช็คพจน์หน้านะคะเช็คพจน์หน้าก่อน พจน์หน้าก็มีอะไรบ้างอะไรที่คูณกันได้ 6a ยกกำลัง2นะคะก็มีหลาย อันเลยก็คือ 1a นะคะหรือ a คูณกับ 6a หรือ 2a คูณกับ 3a นะคะครูขอเลือกใช้ 2a กับ 3a ก่อน เลือกใช้อันนี้ทีนี้ไปดูตัวอื่นนะคะ อันนี้คูณกันเราได้ 6a กำลัง2เนาะตัวนี้กับตัวนี้ หน้ากับหน้านะคะต่อไปพจน์ท้ายนะคะก็คือคูณกันให้ได้ลบ12ก็มีเยอะอีกก็มี คูณกันเป็นลบก็ใช่ไหมก็มี1กับลบ12แบบนี้ นะคะหรือ2กับลบ6หรือ3กับลบ4นะคะมี3กรณี ครูขอใช้เป็น3กับลบ4แล้วกันบวก3กับลบ4เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันรวมกันใกล้กับใกล้ไกลกับไกลรวมกันแล้วมันได้ a ใช่ไหม ก็ลองเช็คดูอันนี้ก็เป็น3คูณกับ 3a ก็เป็น 9a ต่อไป 2a คูณกับลบ4ก็เป็นลบ 8a ทีนี้เราก็รวมกัน 9a บวกกับลบ 8a จะเห็นว่าเท่ากับ a พอดีเลยนะคะเท่ากับ a พอดีเลยดังนั้นข้อนี้ก็ถูกต้องนะคะแล้วก็ใช้แบบนี้เลยเนาะสำหรับข้อที่6นะคะต่อไปนะคะทุกคนไปดูข้อที่7ได้เลยค่ะ มาข้อที่7ของเรานี่ใส่วงเล็บไว้ก่อน ไปเช็คตัวหน้าเหมือนเดิม นะคะ กรณีไหนบ้างที่คูณกันได้ 6a ก็จะมี a นะคะคูณกับ 6a แล้วก็ 2a คูณกับ 3a เหมือนเดิมครูเลือกใช้กรณีที่2นะคะตัวที่2ก็คือ 3a กับ 2a กับ 3a หรือ 3a กับ 2a นี่ก็ได้นะแล้วแต่พวกเรา ต่อไปนะคะเราก็มาดูตัวนี้ คูณกันได้12นะคะก็มีเลข1 12 2กับ6 3กับ4นะคะ ครูขอเลือกใช้เอา3กับ4แล้วกันเอาตัวที่นี้ดูนะคะ บวก3กับบวก4ทีนี้ก็มาเช็คพจน์กลางนะคะว่าใกล้กับใกล้นะคะใกล้กับใกล้ไกลกับไกลแล้วมารวมกันมาได้ 17a ไหม นะคะก็ใกล้กับใกล้ตรงนี้ก็เป็น 9a คูณกันนะคะ 2a คูณกับ4ก็เป็น 8a จะเห็นว่า 9a บวกกับ 8a นะคะก็เท่ากับ 17a ดังนั้นถูกต้อง ใช้ได้เลยเนาะสำหรับข้อที่7ตอบแล้ว ต่อไปค่ะไปดูข้อที่8ได้เลย ข้อที่8ก็ใส่วงเล็บไว้เลย ไม่มีตัวประกอบร่วมใส่ไปเลยค่ะ ต่อไปไปเช็คพจน์หน้านะคะพจน์หน้าก็คือ 5x กำลัง2นะคะก็คือ x คูณกับ 5x นั่นเองนะคะก็ได้เป็น 5x ยกกำลัง2มีกรณีเดียวนะคะ1กับ5คูณกันสัมประสิทธิ์ ก็ใส่เลย x กับ 5x แบบนี้เลย ทีนี้ไปเช็คพจน์อะไรคะ ไปเช็คพจน์ท้ายนะคะก็คือคูณกันได้ลบ3ก็มี1กับลบ3ถูกไหมมีกรณีเดียวนะคะก็คือมีเลข1กับเลข3คูณกันได้3ทีนี้เป็นลบต้องเป็นจำนวนที่ต่างกัน ครูใส่ตรงนี้เป็นบวกลบ3ลองเช็คดูนะคะ1คูณกับ 5x ก็เป็น 5x ส่วน x คูณกับลบ3ก็เป็นลบ 3x นะคะจะเห็นว่ารวมกันนะคะอันนี้ได้ 5x อันนี้เลย ลบ 3x รวมกันก็ได้ 2x ไม่ใช่นะคะมันไม่ได้รวมกันได้ 14x เราก็เปลี่ยนนะคะเปลี่ยน ลองเอาอันนี้เป็น เอาอันนี้ไป3ตรงนี้แล้วกันนี่อันนี้เป็น3ส่วนอันนี้เป็น 1ส่วนอันนี้เป็น1เนาะสลับกัน3กับลบ1นะคะอันนี้ก็รวมกันนะคะมาเช็คพจน์กลางดูนี่เช็คพจน์กลางให้มันได้ 14x ก็อันนี้รวมกันได้ 15x นะคะ3อันนี้คูณกันได้ 15x นะคะ3คูณกับ 5x ได้ 15x x คูณกับลบ1ก็เป็นลบ x จะเห็นว่า 15x บวกกับลบ x ก็เป็น 14x นะคะดังนั้นเราก็ตอบได้เลย ชื่อไป เนาะ เวลา ตอบเขียนลงในสมุดก็ลบอันนี้ออกหน่อยเด้อนี่เส้นสี ส้มๆนะคะคุณครูทดไว้เฉยๆเนาะ โอเคสำหรับข้อที่9นะต่อไปข้อที่9ข้อที่9ไปข้อที่9ใส่วงเล็บไว้เลยใส่วงเล็บไว้เลยไม่มีตัว หารร่วมละ กูขอลบเส้นสีส้มๆนี้ออกแล้วกัน เส้นสีส้มๆนี้ออก ข้อที่ 9 นะคะ เหมือนเดิมไปเช็คพจน์หน้าก่อนเลย 4x กำลัง2 4x กำลัง2ก็มีตัวที่ต้องพิจารณาก็คือ x กับ 4x เนาะก็เป็น 4x กำลัง2หรือ 2x กับ 2x แบบนี้ นะคะครูขอเลือกใช้ตัวที่ 2 ก็คือ 2x กับ 2x ต่อไปนะคะไปดู ตรงนี้พจน์ท้ายก็คือลบ9มีอะไรบ้างก็มี 1 กับลบ9หรือมี 3 กับลบ3นะคะต้องเป็นจำนวนที่ต่างกันเนาะคูณกันได้ลบ ทีนี้เราก็ลองใส่ดูนะคะ มันรวมกันให้มันได้ 16x เนาะ ครูเอากรณีแรกแล้วกันเอาเป็น1กับลบ91กับลบ9ครูเอาตรงนี้เป็น บวก อันนี้เป็นเดี๋ยวนะ บวก1อันนี้เป็นลบ9ลองเช็คดูนะอันนี้คูณกันได้เป็น 2x อันนี้คูณกันได้เป็นลบ 18x แต่พอมันรวมกันปุ๊บมันแปลได้เป็นเท่าไหร่คะ ลบ 16x แต่อันนี้มันเป็น 16x แปลว่าเราผิดตรงไหนเราผิดตรงเครื่องหมายนะคะอันนี้เราก็สลับกันอันนี้เป็นลบอันนี้เป็นบวก อันนี้คือลบอันนี้คือบวกนะคะก็เป็น นี่ เพราะว่าลบ1คูณกับบวก9ก็เป็นลบ9อยู่แล้วก็เช็คดูค่ะทีนี้ว่ามันได้ 16x ไหมใกล้คูณใกล้นะคะลบ1คูณกับ 2x ก็เป็นลบ 2x ค่ะ ต่อไปนะคะไกลคูณไกล 2x คูณกับ9ก็เป็น 18x ก็จะเห็นว่า 18x เนี่ยไปบวกกับลบ 2x ก็เท่ากับ 16x ก็ใช้ได้ นะคะดังนั้นข้อนี้ก็ตอบเลย เนาะสำหรับข้อที่ 9 ต่อไปค่ะไปดูข้อที่ 10 ได้เลย 10 11 12 เนาะ10 นะคะก็เหมือนเดิมก็ใส่วงเล็บไว้ นี่ ก็ ไปดูว่านะคะตัวหน้านะอะไรที่มันคูณกันได้ 9y บ้างก็จะมี y คูณกับ 9y แล้วก็ 3y คูณกับ 3y ครูใช้กรณีที่ 2 เหมือนเดิม 3y กับ 3y ทีนี้ ลองมา ต่อไปมาเช็คตัวหลังนะคะก็คือลบ5คูณกันได้ลบ5มีอะไรบ้างเอ่ยก็มี 1 กับลบ5ถูกไหม เป็นได้แค่กรณีเดียวนั่นก็คือ1กับลบ5หรือลบ1กับ5แบบเนี้ย นะคะเราจะสลับตำแหน่งก็ได้ครูลองเอา1กับลบ5ก่อน ก็เป็นบวก1กับลบ5ทีนี้ให้เรามาเช็คพจน์กลางว่า ได้ลบ12ไหมโดยการเช็คใกล้คูณใกล้อันนี้1คูณกับ 3y ก็เป็น 3y และไกลคูณไกล 3y คูณกับลบ5ก็เป็นลบ 15y รวมกันนะคะ 3y นี่ 3y บวกกับลบ 15y ก็เท่ากับลบ 12y นะคะดังนั้นข้อ 10 เราก็เลือกถูกแล้วนะคะ 3y บวก1คูณกับ 3y ลบ5นั่นเองเนาะ
เป็นยังไงกันบ้างคะจบแล้วนะสำหรับตัวอย่างในการแยกตัวประกอบในแบบที่3นะคะมีทั้งหมด10ข้อที่คุณครูยกมารวบรวมไว้ให้นะคะก็ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจในเนื้อหาบทเรียนอย่างที่คุณครูบอกนะคะมันต้องอาศัยการทดลองนะคะทดลองเลือกตัวเลขซ้ำๆก็จะเป็นวิธีที่ค่อนข้างที่จะยากและก็ซับซ้อนนิดนึงเนาะ ก็ฝากให้ทุกคนไปฝึกทบทวนเพิ่มด้วยนะคะต่อไปนะคะไปดูกับแบบที่4นะคะก็คือเป็นการแยกตัวประกอบที่อยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์นั่นเองนะคะไปต่อกับตอนที่4เลยค่ะ